สร้างหกแสน
สร้างไปหกประมาณหกแสน
พญานาคที่อะไรที่เขาอะทำไมบุกรุกป่าวะ
ที่ใหม่
ที่แห่ง
คือปัจจุบันนี้ได้ข่าวว่าเขา
พญานาคที่ไหน
พญานาคที่ข้างบ้านเขาไง
มีการ เก้าไร่
แล้วแล้วมันโดนบุกรุกป่า
ในเขตจังหวัดสกลนคร
ก็ตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ป่าสงวน
ซึ่งเป็นชื่อ
ไม่ที่เขา
ไม่ใช่ที่เขา
ส่วนตัว และเป็นชื่อส่วนตัวนะครับชื่อส่วนตัว
เออเขาไปบอกคนไปบอกประชาชนว่า
ส่วนตัวปุ๊บเนี่ย
ใครที่มีสายบุญพญานาคเนี่ย
เจตนาของดูแล้วเนี่ยมันมันน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ให้โอนเงินมาช่วยกันสร้างพญานาคข้างบ้านเขานะครับแต่เขาไม่บอกว่าข้างบ้านของเขาเนี่ย
และของส่วนนั้นก็เป็นที่ส่วน
คือที่ป่าสงวนแห่งชาติ ทีนี้มันก็เลยเข้าข่ายในการ
ได้ ครับ
บุกรุก
ส่วนนี้อาจจะมี เอฟ ซี
คดีเนี้ยอัจฉริยะเคยร้องแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่สำเร็จเพราะว่าตอนนั้นศาลยังไม่ตัดสินว่ามีความผิด
ให้เงินบริจาคอะไรก็ว่ากันไป แต่ในส่วนเงินบริจาคตรงนี้ซึ่ง
แต่ว่าครั้งเนี้ยที่เขามาร้องเนี่ยศาลตัดสินแล้วว่า
ซึ่งเป็นเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชน ว่าเป็นสาธารณะ
คนที่เขามาร้องเนี่ยมีความผิด
ไม่สมควรเอาไปเป็น
เพราะว่าบุกรุกป่าสงวน
เดี๋ยวผมรอดูก่อนว่า
เพราะฉะนั้นเงินที่มันมาจากการอะไรเงินที่ได้ได้จากการเข้าไปบุกรุกอ่ะเข้าไปทำประโยชน์ตรงนั้นน่ะ
จะแจ้งความดำเนินคดี แล้วตอนนี้กำลังรอสลิป
ก็ถือว่าเป็นเงินที่ได้มาจากการกระทำความผิด
พี่น้องประชาชนกำลังส่งสลิปตามมาอยู่
บุกรุก
บริจาคแม้แต่เพียงบาทเดียว
เขาเขาอ้างว่าเขาไม่รู้
บาทร้อยบาทยี่สิบบาท
เขาอ้างว่าเขาไม่รู้ว่าตรงนั้นเป็นพื้นที่ป่าสงวน
นะครับสามารถติดต่อได้เลยก็ส่งเอกสารกลับมาพร้อมบัตรประชาชน
สวัสดีกล้อง
มาแล้วครับมีการแจ้งความจำนงมาแล้วครับ มีมาแล้วครับโอ้ผมว่าเยอะนะเยอะนะ
ญาตโดยธรรมครับ เสร็จแล้ว ถามว่า
ลงโทษทางอาญาเช่นจะออกนะฮะแล้วผมเป็นที่ปรึกษา มี เอกสารอะไรบ้างที่น้องเขาส่งให้นะมันจะมีตัวนี้อยู่ เป็นการยืนยันอย่างชัดแจ้งนะครับว่ามีการซื้อขายใช่ไหม
มีการซื้อขายเออคือคำให้การของ ผู้เกี่ยวข้องทั้งสองฝ่ายเอ้ยเอาตัวเอาถ่ายมาก่อนถ่ายถ่ายหน้าถ่ายตัวข้างหน้า
ทำไมทำไม ก็ตัวนั้นต้องให้ผมไงถูกไหม
ไม่ไม่ใช่ตัวนี้ต้องให้ผมดิ
ตัวนี้ตัวจริงให้ท่านไง
ไม่ตัวตัวหนังสือใบก่อนหน้า
คุณนัทคุณพลังรักคุณรัชออนคุณอัญชลีพรคุณไพจิตรนะครับสวัสดีทุกคนเลยที่กำลังเข้ามานะครับวันนี้ก็ นี่ครับก็คือเรียนอธิบดีกรมป่าไม้นะครับเตรียมพร้อมแล้วนะครับ เอกสารเรียนอธิบดีกรมป่าไม้นะครับ ส่วนอันนี้เรียนท่านผู้บังคับการปตสนะครับอ่านี้เรียนท่านผู้บังคับการปตสนะครับก็ไปตามนี้ฮะ ไม่มีอะไรในกอไผ่ครับตรวจสอบครับตรวจสอบ นะแต่ถ้ามีคนตุยเพราะการตรวจสอบก็ช่วยไม่ได้ครับ นะฮะ อาจจะมีคนตุยก็ได้นะงานนี้สวัสดีครับพี่ไว้ครับ พี่ไว้ครับวันนี้ก็มาทำหน้าที่ครับพี่ไว้ ก็รับปากแล้วก็มาครับไม่ได้น้ำลายเหมือนคนสมองหมู นะครับ มันมีคนสมองหมูบางคนพยายามพูดจาแบบ เอ่อปากดีอะไรเงี้ยนะ หารู้ไหมว่ามันเล่นผิดคน อันที่สอง คนอย่างผมไม่ได้คนที่ไปนั่งเล่นครับผมทำอะไรผมทำจริงจัง นะ อ่ายังไม่ทานครับพี่ไพจิตรครับคุณกัลยาเดินทางจากศรีราชามาตั้งแต่